สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งกับ Channel แม่หมอน้ำ Me and my Thoth Tarot นะคะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นดวงของเดือนพฤษภาคมเนาะว่ามาดูกันว่าจะเป็นยังไงกันต่อไปนะ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะประชาสัมพันธ์นะก็คือตอนนี้เรามีอัลบั้ม Pick a Card ละสำหรับใครที่ชอบดู Pick a Card นะคะ สามารถเข้าไปดูได้เลยในอัลบั้มของ Pick a Card นะ รับรองว่าสั้นง่ายได้ใจความไม่เกิน สี่สิบ วิจบนะคะ อ่าคราวนี้สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ อยากจะแนะนำนิดนึงเนาะว่า เพจแม่หมอน้ำ Me and my Thoth Tarot รวมทั้ง channel ใน YouTube นี้ด้วยนะคะ เราใช้เวลาเกิดในการดูนะ เราใช้ลัคนานะคะ ดังนั้นจะต้องเทียบตารางก่อนนะว่า เวลาเกิดเนี้ยวันนี้เกิดวันนี้เดือนนี้เนี่ยจะต้องอ่านลัคนาไหนฟังลัคนาไหนนะคะ เพราะฉะนั้นดูได้จากตรงนี้ได้เลยนะ อ่ะคราวนี้ถ้าดูเสร็จแล้วนะคะ พร้อมแล้วเราก็ไปดูดวงกันดีกว่าเนาะโอเคค่ะ งั้นแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวมาดูดวงของเดือนพฤษภาคมกันดีกว่าเนาะว่า เดือนนี้ดวงจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะอ่ะคราวนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า ดวงการงานจะเป็นยังไง อุ้ยแต่ละหินล้ม <laughs> ตั้งน้องก่อน โอเค ค่ะ ดวงการงานในเดือนนี้ โอ้โห อ่ะ ไพ่มาแรงมากนะคะ ก็ดวงการงานในเดือนนี้ของชาวราศีมีนนะคะ ก็ถือว่าดีนะ ก็มีโอกาสที่จะมีการขยับขยายนะคะ มีการเติบโตในที่การงานนะ แต่ว่า ในไพ่ขึ้นคือ ด้วยความที่ชาวมีนเป็นคนค่อนข้างมองโลกในแง่ดีนะ ก็อันเนี้ยอยากจะฝากไว้นิดนึง คือบางทีในเรื่องบางเรื่องอาจจะต้องมีการเตรียมตัว ในเรื่องของเขาเรียกอะไร ในกรณีที่มันดีและในกรณีที่มันไม่ดีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันจะเป็นจังหวะของชาว มีนที่อาจจะต้องมาจัดการ เรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นในเชิงลบนะคะ คือบางทีถ้าเกิดเราได้เตรียมไว้ก่อนว่าถ้าเหตุการณ์ที่แย่ที่สุดที่เกิดขึ้นได้เป็นยังไงแล้วเราแก้ไงอันเนี้ยจะไม่มีปัญหาเลย แต่ปัญหามันไม่ได้เกิดขึ้นแบบแย่ขนาดนั้นนะ คือมันอาจจะมีความผิดแผนอยู่บ้างนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องเตรียมไว้เยอะๆว่าแผนสองคุณจะเป็นยังไงนะคะ ถ้าแผนสองไม่ได้แล้วแผนสามเป็นยังไงคุณควรพยายามคิดเผื่อจุดนี้ไว้บ้างเนาะ เพราะว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่เขาเรียกว่า นอกเหนือความคาดคิดในหลายๆเรื่องในเรื่องการงานนะคะ ซึ่งถามว่าจัดการได้ไหมเอาอยู่ไหมคือจริงๆในไพ่ขึ้นนะ พลังงานแบบนี้เอาอยู่แล้วละแล้วละแต่แค่มันจะสร้างความเชื่องช้ากว่ากำหนดไว้บ้างนะคะ หรือว่างานบางงานที่ควรจะต้องส่งแบบนั้นแบบนี้มันก็อาจจะต้องเปลี่ยนแผน ปรับลดวัสดุให้มันแย่ลงนิดหน่อย หรืออะไรอย่างนี้ หรือมันอาจจะต้องทำกลายเป็นงานด่วนงานไม่ละเอียดเท่าที่ควรนะคะ อันนี้ต้องระวังไว้สำหรับคนที่หางานอยู่แล้วถามว่าจะได้งานไหมนะในเดือนนี้ คิดว่าได้ แต่คุณจะยังไม่ได้ข่าวในเดือนนี้ คุณจะต้องรอไปก่อน ในไพ่ขึ้นเหมือนมีความผิดแผนบางอย่างที่อาจจะทำให้คุณจะต้องรอการปรับโครงสร้างใหม่ หรือคุณจะต้องรอข่าว เพราะเขาพักเรื่องนี้ไว้ก่อน ไปสนใจเรื่องอื่นแทน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องรอไปก่อนนะ แต่ว่าเชื่อว่ามีเกณฑ์ที่ดีค่ะ ต่อมาสำหรับกิจการคนที่ทำธุรกิจนะคะ เดือนนี้ถือว่าดีนะ ในไพ่ขึ้นก็สามารถจัดการเรื่องราวต่างๆได้ มีโปรเจกต์ใหญ่เข้ามานะคะ แต่โปรเจกต์ใหญ่เนี้ย มันจะมีความยืดเยื้อ มีความยากกว่าปกตินิดนึงนะ คือคุณอาจจะต้องเตรียมแผน แผน บี อย่างที่บอกอะแผนสองของคุณไว้ว่าคุณจะต้องจัดการยังไงถ้าเจอปัญหานะ เผื่อไว้บ้างนะคะ ถึงแม้ว่าปกติมันจะราบรื่นมาตลอดนะ เดือนนี้คุณอาจจะเจอปัญหาบางอย่างที่มันเข้ามาท้าทายคุณบ้าง แต่เอาอยู่ อันเนี้ยแค่เตรียมไว้ก่อน แค่บอกเผื่อไว้คุณจะได้จัดการเวลาเจอขึ้นมาก็ได้ อ๋อ แม่หมอเตือนแล้วเนาะ สบายๆนะคะ คราวนี้มาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างดีกว่า การเงินของชาวมีนในเดือนนี้ โอ้โห ดีมาก สภาพคล่องดีเลิศนะคะ คือเดือนนี้ชาวมีนน่ะ เป็นเดือนที่เขาเรียกอะไร มีเกณฑ์ได้รับรายได้หลายทาง มีเกณฑ์ได้เงินจากสองทางนะคะ คือถ้าเกิดใครทำงานประจำอยู่ตอนนี้นะ ก็คือคุณจะได้รับเงินปันผลอื่นๆเข้ามา คือในไพ่ขึ้นน่าจะเป็นเงินปันผลหรือเงินจากหุ้นนะ นะคะ ที่ทำให้มาเสริมทับเสริมเงินของคุณเข้าไป ถามว่าเยอะไหมก็ระดับหนึ่ง แต่ถามว่าเยอะเท่าเงินเดือนไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ ต่อมานะคะ สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้ถือว่าดีมากเลยนะ จริงๆเดือนนี้เอาจริงๆมันค่อนข้างแผ่วกันหมดจะมีมีนเนี่ยที่ที่เห็นว่าดีนะคะ ก็ถือว่ากิจการการงานของคุณถือว่าทำได้ราบรื่นด้วยดีนะ งานนี้อาจจะมีการต้องอาศัยหุ้นส่วน หรือว่ามีการไปคุยหาคนมาช่วยเหลืองานคุณเพิ่มเพื่อให้มันมีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยเหมือนกันนะคะ ถือว่าโดยรวมจัดการได้ดี ราบรื่นดีไม่มีปัญหานะคะ ถามมีโชคมีลาภไหมในไพ่ขึ้นนี้ก็ถือว่ามีโอกาสนะ แต่ว่าไม่เยอะนะคะ ถ้าเล่นหวยใต้ดินมีเกณฑ์ได้ เอางี้แล้วกันนะคะ เนาะ แต่ถ้าเกิดคุณเล่นคริปโตคริปโตอะไรเงี้ย แนะนำว่าอย่าไปเล่นอะไรความเสี่ยงสูงมาก จะได้ยังไงก็ได้นะคะ คราวนี้สำหรับเรื่องความรักกันดีกว่ามาดูซิ ชาวมีนจะมีดวงความรักแบบไหนกันบ้าง อือหือ ไพ่ดีจนหน้าหมั่นไส้ <laughs> นะคะ ก็เดือนนี้นี่ดูเป็นเดือนของชาวมีนจริงๆนะ แต่ไม่แปลกเพราะว่าดาวพฤหัสของคุณตอนนี้อยู่ใน มันอยู่ในบ้านของคุณก็คือราศีมีนนะ แล้วก็มีดาวศุกร์ที่เป็นดาวของความรักการเงินการงานความรักเข้ามาอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นเดือนนี้เป็นเดือนที่เป็นเรื่องราวดีๆในชีวิตคุณเลยนะ บอกเลย อ่ะ ก็ในเรื่องของความรักของคนโสดก่อนแล้วกันนะคะ ในเดือนนี้มีเกณฑ์ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ ก็น่าจะมีคนเข้ามานะ อายุน้อยกว่า ดูจากในดวงถือว่าเป็นความสัมพันธ์ระยะยาวแล้วกัน เอาเป็นว่าถ้าคนที่เข้ามาแล้ว แล้วมันเหมือนกับเขาเรียกอะไร มีเกณฑ์สมหวัง เขาเรียกไงอะคือเหมือนกับอ่ะสมมติว่าถ้าเกิดคน มีคนที่คุณสนใจอยู่แล้วคุณไปเริ่มต้นความสัมพันธ์เริ่มคุยเริ่มจีบเขาในเดือนนี้ แล้วผลตอบรับมันดูโอเคอะมันไปได้ยาวเลยนะ หรือถ้าเกิดมีคนมาจีบคุณในทางกลับกันนะถ้ามีคนมาจีบคุณแล้วคุณแบบ รู้สึกว่าเขาโอเคแล้วคุณเริ่มเรียนรู้และศึกษากันภายในเดือนนี้เรารอดนะ บอกได้เลยว่ายาวนะคะมันเป็นเดือนจังหวะของการที่คุณอาจจะได้เจอคู่แท้หรือคุณอาจจะได้เจออะไรดีๆเข้ามานะเผาไพ่ดีมากบอกเลยอ่ะต่อมาสำหรับคนที่มีคนคุยเดือนนี้ก็ดีอีกนะคะเดือนนี้เป็นเดือนของการที่ มันมีเขาเรียกอะไรอ่ะมันมีหลายๆฉากที่ทำให้คุณรู้สึกว่ากลับมานอนจิกหมอนได้อ่ะเออมันมีความ มันมีความ เขาเรียกอะไรอะกิ้วก้าวในหัวใจอะคือเออคือไพ่พลังงานไพ่นี้มันเป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะมีความวูบวาบนิดนึงอะเออเพราะฉะนั้นมันมันไม่ใช่ในเรื่องของแบบทะลึ่งนะแต่มันหมายถึงว่าคุณอาจจะได้มีการแอลกันเขาอาจจะพูดจาเตาะอะไรมาทำให้คุณเขินเล่นอะไรเงี้ยคือมันมีเรื่องราวประมาณนี้เกิดขึ้นและถามว่ามีโอกาสได้ confirm ความสัมพันธ์ไหมมีนะคะก็ ในช่วงปลายปลายเดือนแล้วกันถ้าเกิดสมมติว่าคุณมีโอกาสได้ไปเที่ยวหรือคุณได้เดินทางไป ต่างจังหวัดใกล้ๆแบบที่แบบภายในชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วไปด้วยกันเงี้ยนะคุณถามเขาได้เลยเชื่อว่ามีโอกาสได้อืม แล้วก็สำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะในเดือนนี้ก็ถือว่าดีนะคะดีอีก ก็ถ้าเกิดมีแผนอยากจะคุยอยากคิดอยากจะมั่นหมายแต่งงานก็คุยกันซะเดือนนี้ขอแต่งงานกันซะเดือนนี้ไปเลยนะราบรื่นดีแน่นอนนะคะแต่ถ้าเกิดแต่งงานแล้วแล้วยังไงคะก็โอกาสที่ ความสัมพันธ์มันจะดี ก็ดีลูกดีสามีดีแฟนดีไปหมดเออทำไมไพ่พลังงานดีจังเลยอะนะคะก็โดยรวมถือว่าความรักดีเลิศนะคะเดือนนี้ ต่อมา ดวงสุขภาพสุขภาพเดือนนี้ให้ระวังเรื่องหวัด นะคะมีโอกาสเป็นหวัดเป็นโควิดก็เป็นได้นะเพราะว่ามันไพ่ใบนี้มันเกี่ยวกับเรื่องโรคที่มันมากับความชื้นนะคะโรคเกี่ยวกับธาตุน้ำเรื่องของ โรคที่มันแพร่กระจายผ่านทางระบบทางเดินหายใจสารคัดหลั่งน้ำลายน้ำมูกต่างๆนานาอะไรที่มันแพร่ผ่านเนี้ยมีโอกาสติดหมดเลยนะคะระวังดูแลสุขภาพทำร่างกายให้อบอุ่นเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็สุดท้ายอื่นๆที่ไพ่อยากบอกชาวมีน ไพ่อยากบอกอะไรนะ โอ้โห พลังงานไพ่ชาวมีนเดือนนี้นี่คือสุดจริงๆนะคือบอกเลยว่าเปิดมาสิบสองราศีเนี่ยอันนี้ราศีสุดท้ายที่แม่หมอทำคลิป จะบอกเลยว่าปิดได้ฟินาเล่มากนะคะก็สิ่งที่อยากจะบอกไพ่เดือนนี้คือ มันมีดวงเด่นในเรื่องของการเงินการงานความรักนี่แหละคือพลังงานดาวศุกร์มันแรงมากจริงๆก็คือสำหรับใครที่ เคยอยากได้หรืออยากหวังอะไรสักอย่างไว้แล้วรอมานานแล้วยังไม่ได้อะ เดือนนี้มันเป็นโอกาสที่ฝันคุณจะเป็นจริงนะ แต่ว่าสิ่งที่ต้องทำคือคุณต้องเริ่มนะคะ ต้องเป็นคนเริ่มจัดการทุกอย่างให้มันเกิดขึ้นนะคะ ใครที่อยากรวยนะ ก็เดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีโอกาสที่จะทำให้คุณได้รวย มันจะมีคนแนะนำโอกาสดีๆเข้ามาทางการเงินก็คว้าไว้ซะนะคะ ใครที่อยากได้งานใหม่ในเดือนนี้ก็จะมีโอกาสที่ได้งานดีๆเข้ามา ตั้งใจทำตั้งใจสัมภาษณ์ทำให้มันเต็มที่แล้วคุณก็จะได้มันมาเนาะ หรือใครที่อยากมีความรักดีๆนะคะ ก็ออกไปตามหาซะนะคะ ก็จะสมหวังนะ ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีมากจริงๆนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ ชาวมีน โอเค จบแล้วจ้า